สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
อะไร Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
และแล้ววันนี้ที่เรารอคอยก็มาถึง
ก็มาถึงแล้ว
รอนานมา
รอนานมาก
ก
มาก
ใช่ เพราะว่า ทางค่ายก็คือทนกระแสความ mass ของเพลงนี้ไม่ไหว
จริง
จริง
นะคะ
จริง
บอกเลยนะคะว่า mass มากจริงๆทุกคน คนนอกด้อมเราว่าก็ต้องเคยฟัง mass มากดังมากนะคะ
จริงเราเห็นหลายคนแบบว่า มาเต้น challenge เยอะมาก
เนาะ
จริง
ดาราเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่ารักมาก
ดีใจแทนน้องมากๆน
ใช่
จริง
ะ
นั่นก็คือทำการ reaction เพลง DARARI
TREASURE จ้า
ถูกต้อง
ใช่แล้ว มาแล้วมาแล้ว
ซึ่งคลิปนี้ให้สะสมกับที่รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานนะคะจัดหนักจัดเต็มไปเลยเพราะว่าเราเนี่ยทำการกลั้นมาตั้งแต่ตัวที่เป็น
อืม
dance practice แล้ว
กรันมากทุกคน
ใช่ทุกคนขอบอกเลยว่า
ทุกคนที่ปล่อยมาเนิ่นนานแล้วว่านั่นน่ะอันนั้นแหละ
ยังไม่ได้ดูเลย
เรายังไม่ได้ดูเพราะว่าพอทางค่ายบอกว่าจะมี MV
ยังไม่ได้ดู จะมีการทำ MV เนาะ
หรืออะไรใดๆออกมาก่อน
แล้วเหมือนกับว่าเขาว่าปล่อย Dance Practice มาก่อนเราก็กลั้น เพราะว่าเราอยากรอดู
อืม
MV
อืม
ใช
ด้วย แล้วก็เลย่ ยังไม่ได้ดูกันเลยแม้แต่สักคนเดียวก็ตาม
อืม
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ก็เลยเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ดูแบบ
ใช่
จัดหนักจัดเต็ม
จะหนักจะเต็ม
จริง
แล้วก็แน่นอนนะคะทำ MV ต่อเนื่องไปเลย
ใช่ แต่เหมือนกับว่า MV ที่ปล่อยมา มันจะเป็นเหมือนแบบ remix
Remix
ใช่
yeah
version
มันเป็นเหมือนกับ
แบบ performance
performance วิดีโอทุกคน
ใช
ฉันช่อบตั้งแต่ artwork โปรโมท
โอ้ยดีมาก
จริง
คือนี่นั่งซูมทีละคนก็คือหล่อตาแตกทุกคนขนลุก
หล่อมาก ชุดแบบปัง
ชอบมาก artwork โปรโมทสวยมากทุก
จริง
จริง
คน แล้วก็ใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็ตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะคะ
ใช
ส่วน
ใช่ครับ
่
ใครที่เป็นสมาชิกก็เจอกันใน playlist ได้เล
Exclusive for member
ย
ใช่แล
จ้
ขอบคุณนะจ๊ะ
้ว
า
คนที่เป็น member เวลาดูใน Exclusive เสร็จอย่าลืมตามมาดู recap
recap ด้วย
Recap
ตอนที่เราลงด้วยนะเพราะว่าเราพลั้งพรูทุกคลิปไม่เคยเบานะคะทุกคนบอกไว้ก่อนเผื่อน้องแบบอาจจะลืมตามมาดูเนาะ
นะ จริง จริง เออ
ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคร
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ับ
แล้วก็
ใช่
ฝากด้วยน
ใครที่ยังไม่เป็น
จ้า
ะ
member อาจจะยังไม่รู้ข่าว สมัครกันได้นะทุกคน
สมัครได้
กดจอยกันได้เลยนะคะ ได้ดูคอนเทนต์ก่อนใครไม่ใช่แค่ของ
ลิงก์ข้างล่างนะ
TREASURE นะ ทุกๆคอนเทนต์ในช่องเราเลยค่
ใช่เลย
ใช่ครับผม
ะฝากด้วยนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ Dance Practice ก่อนนะจ๊ะ
ได้ ในประเทศครับ
ได้เลย
ไปดูกันเลยจ้า
ไปจ้า ตื่น จบแล้วค่ะ
แล้วทุกคน
จบแล้ว
ตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะคะ หรือใครที่เป็น
ใช่แล
member ก็ดูที่
้ว
Exclusive for membership จ้า
ถูกต้องจ้า
ขอดมยาก่อน
ตอนนี้ก็คือฉันรู้สึกเหมือนฉันเพิ่งดูคอนเสิร์ตเสร็จ
จริง
คน
แล้วก็นะ
สนุกมาก
เหงื่อแตก
เพราะว่ามันมากจริงๆ
มันมาก
มันมาก
คือพูด performance ก่อนเลยใช่ไหมคือมีความแบบดนตรีมันหนัก
อ่ะ
ร็อก
หนักแบบล็อกขึ้นมากแบบเหมือนกับเล่น
ใช่
band เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสียงดนตรี่
ใช
เป็นเสียงกลองเสียงกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
จริง
คือมันมากให้ความรู้สึกแบบโคตรมันคือแบบถ้าเป็นในคอนเสิร์ตคือ
จริง
ต้องโยกอะและเหงื่อ
แตกแต่ต้องแบบ กระโดดกระโดดกระโดดอะไรเงี้ย
หลังต้องเปียกแล้วอะ
จริง
พี่ว่าน่าจะเป็นเวอร์ที่น้องเล่นในคอนนะ
อันเนี้ยพี่เตยอ่ะคือเคยเห็นแล้วก็รีแต่ว่าไม่ได้แบบกดเข้าไปฟังจริงๆเพราะเลยไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง
อ่ะเราฟังอยู่ค่อนข้าง มีความใกล้เคียงแหละแต่อาจจะทำเพลงเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคนเพราะว่าคลิปนั้นค่อนข้างเป็น
เป็นแบบแบน อืม
fancam เนาะมันไม่ได้แบบ
เออเออเออ
ดนตรีขนาดนั้นใช่แล้วเราก็เหมือนพี่เตยนะคะ
ชัดเจน
อืม
เห็นผ่านตามาได้แวะดูนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แต่ใช่เขาทำเป็นร็อกเวอร์นั้นน่ะแล้วก็แบบ
ล็อกมากเลย
เราว่าอันเนี้ยพอเสียงมัน 100% ทุกอย่างมัน performance 100% อะ
สนุกขึ้นไปอีก
โอ้โห
โหเธอเรารับประกันเลยว่าต้องเข้า playlist แล้วก็ขับรถแล้วคือสนุกมากอันเนี้ย
หัวโยก
หัวโยก
จริงอันเนี้ยคือตื่นแน่ๆใครง่วงให้ฟังเพลงนี้
จริง สนุกมากเลยอ่ะ
ทุกคนแล้วก็คือแบบ
ท่าเต้นน่ารักเนาะ
ดีมาก
ถ้าเต้นน่ารักมาก
อันนี้ก็คือมีการแบบแปลงท่าให้ดูแบบแข็งแรงขึ้น
เลยอ่ะ ใช่
เหมาะกับดนตรี
อะไรอย่างเงี้ยใช่
เหมาะกับดนตรีทำ sound มาดีมาก
แล้วทุกคนแบบ joy มากทุกคนคือ joy มากสนุกมากคือช็อตอาซาฮินะ
โอ้โห
กระเด้งกระโดดกระดึงไปไหนอะ
มึงดึงตามมากคือใครไม่เห็นก็ต้องไป stop ดูบอกเลยว่าน่ารักมาก
เออย้อนดูใหม่ น่ารักมากคือดีดเด้งดีดเด้งงงมากแม่ไม่เคยเห็นเขาดูดีดเด้งขนาดนี้มาก่อน
จริง
น่ารักมาก
มึงน่ารักมาก
น่ารักมาก
ใจเราจะไม่ไหว
แล้วตากูก็คือดึงตา
ใช่ก็คือกระเด้งกระเด้งอยู่ตรงเนี้ย
กระเด็นอยู่ตรงเนี้ย น่ารักแบบไม่ไหวแล้วว่าทุกค
น่ารักมาก โอ้ย
น
เท่ด้วยคือแบบ costume เนาะเบา
แล้วใครช่างคิดดาเซตนั้นน่ะเอายังไงกับฉัน
เซตสามคนใช่ไหม
เอายังไงกับฉันน่ะ
จริง
ฮารุโตะฮยอนซอกคุณโยชิ
จริง
ทุกคนสามเซตสามคนนั้นคือ
ทุกคนต่างไปตั้งแต่สีผมยันแบบ
เออเออ
performance แล้วก็ทุกอย่างส่วนผสมตรงนี้คือลงตัวนัวกรุบ
น่ารัก ชอบมาก
อร่อยไม่ไหวอย่างเงี้ย
ตอนที่อุ้มคุณฮยอนซอกแล้วคุณฮยอนซอกดิดขาอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยเลยชอบโอ้ยน่ารัก
นะ มึงปิว ทุกคนตอนนี้บอกเลยว่ารูปฮยอนซอกแบบเยอะแบบเยอะเต็มเครื่องพี่อ้อ
เต็มเครื่องพี่อ้อมไปแล้ว นะ
คือหนักจริงๆนะตอนเนี้ย
เอ อ
รู้สึกโอยทำไมน่ารักแต่เวลาเขาเท่เขาก็เท
เขาเท่อันนี้เขาก็เท่เลย
่ หรือใครจะเถียงเขาเท่มากที่ดอกปาเขามีความเป็น
จริง ไม่เถียง
leader มีความเป็นแบบอยู่สูงอยู่เช่นกันนะคะแล้ว
จริง
performance ไม่ตกเลยอันนี้ชอบมากคือด้วยความที่พอวงมันสมาชิกเยอะๆทุกคนต้องยอมรับว่ามันจะยากขึ้นนะ
ใช่ ใช่
มากกว่าวงที่มีจำนวนสมาชิกที่น้อยกว่านี้คิดออกไหม
การเต้นเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหม
เพราะว่าเวลาเรามองเข้าไปอ่ะมันจะจับผิดได้ง่ายกว่าจริงๆนะ
เออเออ
แต่ถ้ามันมีสักหนึ่งคนที่มันไม่พร้อมหรือมาทำอะไรที่มันแปลกไป
หลุดอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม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 
หรือเหมือนคุณอาซาฮิช็อตนั้นเราก็จะจับได้แบบในทันที
เออเพราะอันนั้นเป็นฟรีสไตล์ก็คือแรง
เป็นฟรี
ใช่
ไงอันนั้นอืม
สไตล์เราก็จะจับได้ในทันทีอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องแบบรู้เลยว่าตั้งใจ
ตั้งใจมาก
พร้อมเพรียงมาก
ตั้งแต่ตอน dance practice คือพร้อมมาก
ตั้งใจมาก พร้อมมากพร้อมแบบพร้อมมากจริงๆจังหวะล้มตัวลงไปนอนยังพร้อมกันเลย่อะ
พร้อมมากแล้วก็ ใช่ใช่ใช เออเราชอบนะคือด้วยจำนวนสมาชิกมันก็สามารถ create ที่มีท่าเต้นมี perf ที่มันหลากหลายตาฉัน
ใช
ใช่
ชอบ่การจัดเรียงแบบ
เนิ่นเนิ่นนะ
มีเป็นสี่แถวแบบอย่างเงี้ยแล้วก็มีการวางอะไรที่แบบ
อุ้ย อืมอืม
เออฉันก็รู้สึกว่า12คนมันสนุกว่ะ
จริง
สนุก
มันสนุก
สนุก
มาก
จริงๆนะ
มาก
มันสนุกมากๆกับการจัดวาง
เออเออเออ
คนว่ามันจะยังไงเพราะว่ามันจะไม่ซ้ำตาเราอ่ะ
จะ create อะไรออกมายังไงในแบบไหนเนาะ
มันทำได้หลากหลายไงคนเอื้อในการที่จะคิดโชว์ให้มันมีความเซอร์ไพรส์คนดูอย่างท่ารถไฟก็คือแบบ
จริงจริงจริง น่ารักอ่ะ
ฉันอยากเต้นมากแต่ว่ามีเพื่อนกันห้ามีเพื่อนแค่ห้า
ไม่ไหวแล้วแก
ห้าคนบางทีก็มีสี่บางทีก็มีสาม
คนอ่ะมึง
มึง
ใช่
เพื่อนไม่พอจริง
ไม่พอในการเกาะ
12คนกูนับนิ้วนะ
ไม่ได้เลย
วัดว่ามีห้า
อืมแค่นั้น
คุณเอิงหก
เออ
เออ
ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ครบเลย
ยังไม่เท่าไหร่
งงมากนั่นแหละก็คือในอย่างในแพ็คไอ
จริง
performance ใช่ไหมก็คือชุดอะไม่ได้หนักไม่ได้ยากอะไรเลยอะแบบเสื้อยืดกางเกงขายาวขายีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเครื่องประดับนิดหน่อย
แจ็คเก็ตหนัง
หล่อมากเลยว่ะทุกคนแบบ
จริงงง
หล่อมากอะเราชอบมากจริงๆนะแบบสนุกอะเออสนุกไปเลย
จริง และสุดดีนะ
สนุก
คือแบบความแตกต่างพอเขาทำเป็น remix version อะมันเห็นความแตกต่างชัดเจน คืออย่างตอน dance practice อะมันก็จะมีความเป็นสไตล์ original ของเพลง
เออน่าร
อืม
ดั้งเดิมที่เราได้ยินกันมาได้ฟังกันมาสดใสน่ารัก
ัก สดใส
แต่พอเขาปรับ mood มาเป็น remix อะทุกคนแล้วมันทำให้เปลี่ยน mood ของเพลงไปเลย
ใช
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงใหม่อะ
่
อ่
มันใหม่
มันสนุก
า
มากๆสนุกมากๆ
อะ
และฉันชอบความที่ทุกคนทุ่มเทฟาดกีตาร์นู่นนี่นั่นจัด
จริง
คุณตีคุณ
หนักจัดเต็ม
คุณฮารุโตะคือ
เหวี่ยงไปเลยจ้ะหัวโยกแรงมากกลัว
จริง
จริง
ลูกคอเคล็ดเหลือเกินนะ
จริง
คุณโยชิที่อยู่ข้างหน้าว่าแรงแล้วสายตากูดึงมากแบบ มือคีย์บอร์ดคนนั้นนะคะ หัวจะโตหัวจะแตก
จริง กลัวลูกหัวกระแทกเหลือ
แบบจุ่มลงไป
แล้วแบบว่า
เกิน
เต็มที่มากเต็มที่มาก
แล้วชอบท่าหนึ่งที่แบบว่าทุกคนมารวมกันแล้วก็แบบโยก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 แล้วก็แบบ
ใช่
เออเหมือนวงออเคสตรา
น่ารักทุกคนใส่เต็มมาก
ใส่เต็มมาก
ใส่เต็มมากจริง
แล้วก็แบบ เธอสนุกมากเรารู้สึกว่ามันก็เป็นโจทย์ที่ยากของ
โอ้ย
YG แหละด้วยความเขาปล่อยเพลงเขาทำคลิปนี้แบบช้าด้วยเนาะหมายถึงว่าเขาคงไม่ได้คิดว่ามันจะ
อืม ใช่ใช้เวลาระยะเวลารอในการนาน
mass ด้วยหนึ่งสองพอ
ใช่ ดาลีไม่ใช่เพลงโปรโมท
mass ขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไงต่อคือถ้าเกิดสมมติว่าเขาทำแค่
จริง
MV ปกติมาในเพลงเดิมๆมันก็อาจจะไม่ได้ว้าวซ่าเพราะว่าทุกคนก็ฟังหมดแล้ว
ซ้ำไง
ใช
ไงคิดออกไหม่
ใช่
คือเป็นเพลงที่แบบ
แต่พอเขาตีโจทย์ใหม่อ่ะ
เยี่ยม
ติด
เยี่ยมเลยเพราะสำหรับเราว่ามันว้าวมากในฐานะคนฟังคือเหมือนพี่เต้ยว่ามันเหมือนอีกเพลงหนึ่งที่ก็สามารถกลับมาฮิตใหม่ได้อีกครั้งเลย
เลยนะ ว้าวว้าวมาก ใช่
ใช่เป็น
อะ
จริง
กระแสดาราจะไม่หายไปเลยทุกคนก็สามารถแบบเวอร์นั้นก็ใช้เหมาะกับแบบนึง
จริง น่ารัก
เวอร์นี้ก็จะเหมาะกับอีกแบบนึงฉันรับประกันว่า
เมามันอีกแบบหนึ่ง
ฉันเห็นภาพในแบบ
ก็เต็มเหมือนเดิม TikTok
IG Story TikTok ดาราเวอร์ชันนี้แล้วคนก็จะมาโยกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนึกออกปะคือตอน
โอ้ยดีอ่ะ
เวอร์ชันเก่าๆคนก็ที่คนจะทำอย่างนี้กันใน IG น่ารักน่ารักใน
ใช่
TikTok น่ารักน่ารักแต่พอเวอร์ชันนี้ทุกคนจะแบบว่า
ต้องมันหน่อยต้องใส่อารมณ์เข้าไปอีกอะไรเงี้ย
ต้องมันหน่อยเออจริงทุกคน
จริงเราว่าเรื่อง sound เขาดีมากๆด้วยนะอันนี้แบบชื่นชมมากเราไม่ได้มีความรู้เรื่อง
จริง
sound นะบอกทุกคนก่อนแต่
เออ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 
เราอะรู้สึกว่า
ฟังแล้วชอบอ่ะ
beat มันแบบ
อืมสนุก มันสนุก
ถ้าทุกคนไปดูแลก็จะรู้
มันสนุกมาก
ฉันเหนื่อยมากฉันเหมือนฉันอยู่ในคอนเสิร์ตฉันก็คือไปสุดตัว
ถ้าอยู่ในคอนต้องกระโดดเท่านั้น
จริงรู้สึกว่าต้องใส่รองเท้าที่สบายสบายที่สุดเพื่อไปดู
จริง แบบผ้าใบ
ผ้าใบที่ไม่กัดแล้วก็ถุงเท้าที่ไม่ทำให้เราโดนกัดแล้วเราจะกระโดด
น้องๆจริงคือเหมือนไปดูวงร็อกไม่ได้มาดูไอดอล
จริง
จริง
มันมี performance ของความเป็น band สูงมากๆเนาะแล้วก็
อืมอืมอืม
ตีโจทย์แตกอะสมาชิกเยอะก็สามารถให้ทุกคนไปได้ทำอะไรหลากหลายมากๆนะคะ
ใช่ เอ้ยเอ้ยแต่เก่งนะเรารู้สึกว่าเขาจับช็อตดีมากเลยรอบเนี้ย
จริงฉันเห็นทุก
เห็นทุก
ทุกคน
คนเล
คน
เลยคือได้รู้สึกว่าได้พูดทุกคนออกไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออดีจังน่ารักมากจองอูก็เต้นเต็มอยู่นะ
ย ใช่
เขาเต้นแรงมาก
เต้นเต็มอยู่นะ
เราเต้นแรงมาก
เม เมนคุณน่ะจองอูจองอูนะเต้นแรงอยู่นะ
ผิว
เต้นแรงอยู
จริ่ง
ใจจะไม่ไหว
น่ารักเวลากล้องจับเขาคือฉันก็ตาตรึงมากมือคุณจะให้ยกหล่อมาก
จริง
จะยกหล่อมาก
อยู่ๆทุกคนก็โดนคุณแจฮยอกตกใช่ไหม
ใจเขาหล่อมากจริง
หล่อมากทุกคนหล่อ
เจยกหล่อมาก
คือ
มากจริง
มองหน้าเขาไปเรื่อยรู้สึกว่าโหพระเจ้าช่างปั้นแต่ง
พี่อ้อมบอกว่ารู้สึกว่าแจฮยอกเหมือนพระเอกซีรี
จริงทุกคนคือหล่อมากคือปกติตอนที่เล่นเกมกับพี่เตยตอนนั้นน่ะ
ส์ เออเออ
วาวซ่าประมาณนึงแล้วนะแต่ตอนนั้นคือมัวแต่นั่งจำชื่อทุกคนคิดออกปะ
เออ แต่พอได้มาโฟกัสจริงๆแล้วอะ
เวลา มันก็เลยไม่ได้มีเวลาพอที่จะไปโฟกัส
พอเราได้รู้จักเขาไปเรื่อยๆได้รู้จักเขาไปเรื่อยๆเนาะเขาหล่อเขาน่ารัก
แต่พอดู มึง สมแล้ว
สมแล้ว
สมแล้วจริง
มาชิโฮก็
ทุกคนน่ารักหล่อ
คือแบบหล่อ
คือน่ารัก
มาก
มาก
มากอะ
ไม่โหแบบ
อืม
แบบแจมแบบ
มึงเราชอบเสียงเขาคือ
มาชิโฮะใช่ไหม
ใช่
ใช่
พี่อ้อมบอกว่าเสียงใสใสจริง
เสียงใสใส
ใส่มาก
เสียงแบบใสเสียงแบบกล้องแบบเสียงใส
จริง เอาจริงๆถ้าสามารถให้เราแยกได้ใช่ไหมเราว่าเราแยกได้คือมาชิโฮกับฮารุโตะ
เสียงเขาเนาะ
เสียงสองคนนี้ตรงข้ามกันอย่างชัดเจน
ใช่ชัดเจนคุณฮารุโตะจะทุ้ม
ชัดเจนแบบอย่างชัดเจน
อืมอืม
ทุ้มกับใสเลยแล้วรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันทำให้เพลงมันดูมีมิติมากขึ้นอะ
ใช่
จริง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียงน้องคนอื่นๆไม่ดีนะแต่หมายถึงว่ามันทำให้
อืม
มัน
ได้ไว้ใหม่ๆของการร้องอะไรอย่างเงี้ยแบบพอเป็นท่อนของเขามันจะติดหูเรามากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ อืม
ถูก
เยอะๆเลยเพราะว่าเสียงน้องมีเสน่ห์จริงๆชื่นชมจริงๆนะคะ
มีเสน่ห์มีเสน่ห์ นั่นแหละทุกคนก็คือ
ประทับใจ
ประทับใจ
ชอบมากเหงื่อแตกอยากไปดูอีกรอบ
สิ คือทุกคนแบบสนุกแล้วก็ enjoy หมายถึงทั้งในสอง part เลยนะเรารู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันแต่ทั้งสอง ver มันก็ยังน่ารักอยู่ดีอะอะไรเงี้ย
นั่นแหละทุกคนก็อย่าลืมตามไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะค
ฝากด้ว
ฝากด้วย
ะ
ย
นะเด็กๆน่ารัก่มากเลยเนาะยิ่ง
ใช
จริง
ดูยิ่งโดนตกเนาะทุก
ตก
คอนเทนต์ TREASURE เยอะมากในช่องเรานะคะใครเป็นทีมเมย์เหมือนกันหรือว่าหลงมาเจอคลิปนี้ตามไปดูใน
คน ฝากด้วยนะ
playlist ได้นะรับประกันโดนตกแน่นอน
ใช่
จริงหวังว่าทุกคนจะชอบเนอะคลิป
ถูกต้อง จ้ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นี้นะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมตามไปดูในช่อง
ย
TREASURE เราด้วยนะ อุ้ยมันไปนะเพื่อน